สวัสดีครับน้องๆครับพี่ปลายครับทวีลาภสุวัฒนพันกุลครับแชมป์โลกจากการแข่งขันการใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint เวอร์ชัน2013 ในการแข่งขัน The 2015 Microsoft Office Specialist World Championship ครับการแข่งขันนี้เกิดขึ้นจัดขึ้นณประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2015 ที่ผ่านมาครับผมโดยพี่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับโลกนะครับจากการแข่งขันในรายการนี้นะครับเรียกว่าเป็นคนไทยคนแรกนะครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับโลกในการแข่งขันโปรแกรม Microsoft PowerPoint เลยก็ว่าได้ครับโดยวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการนำเสนอนวัตกรรมนะครับโดยในสัปดาห์สุดท้ายนะครับที่น้องๆเรียนในรายวิชานวัตกรรมเพื่อชุมชนนะครับน้องๆจะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Show and Share นะครับโดยน้องๆจะต้องนำนวัตกรรมนะครับผลิตภัณฑ์หรืออะไรต่างๆที่น้องๆคิดค้นในรายวิชานี้นะครับไปเผยแพร่ให้แก่บุคคลอื่นนะครับที่ไม่ได้เรียนในรายวิชานี้นะครับได้รู้กันนะครับโดยเราจะนำเสนอเป็นโปสเตอร์นะครับแน่นอนว่าการจัดทำโปสเตอร์เนี่ยก็อาจจะ ไกลตัวสำหรับน้องๆนะครับวันนี้ก่อนที่เราจะทำโปสเตอร์เนี่ยเราก็จะมีทำอย่างอื่นก่อนนะครับเพื่อสื่อถึงชิ้นงานของเรานะครับบางคนเนี่ยไม่ได้ทำแค่โปสเตอร์นะครับบางคนทำเป็นผลิตภัณฑ์นะครับทำผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ต้องมีเรื่องของบรรจุภัณฑ์มีเรื่องของ packaging มีเรื่องของฉลากนะครับเราอาจจะต้องมา create ฉลากนะครับ create บรรจุภัณฑ์นะครับเพื่อให้ใช้งานเพื่อให้งานของน้องๆเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับโดยในเนื้อหาของเรานะครับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับพี่ได้แบ่งเป็น2หัวข้อหลักๆนะครับอย่างสำหรับหัวข้อแรกนะครับพี่จะปล่อยคลิปที่น้องกำลังดูอยู่นะครับก็คือเรื่องของการออกแบบโลโก้นะครับและหัวข้อที่2นะครับคือเรื่องของการใช้งานการออกแบบโปสเตอร์นะครับแน่นอนว่าเราจะปล่อยคลิปทุกๆวันจันทร์นะครับก็คือ คลิปแรกเนี่ยน้องๆกำลังดูอยู่นะครับโดยน้องๆมีเวลาดูถึงวัน อาทิตย์นี้นะครับเวลา 23:59 น.นะครับหรือ7วันนั่นเองนะครับส่วนในคลิปถัดไปนะครับเรื่องของการออกแบบโลโก้นะครับออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับพี่จะปล่อยคลิปในวันจันทร์ถัดไปนะครับวันจันทร์ถัดไปน้องๆก็สามารถดูคลิปได้นะครับเช่นเดียวกันมีเวลาให้ดูทั้งหมด1สัปดาห์เช่นกันนะครับ โอเคนะครับและในท้ายของคลิปนะครับในช่วงท้ายของแต่ละสัปดาห์นะครับพี่ก็จะมีการบ้านให้น้องๆนะครับโดยน้องอาจจะมีทั้งงานกลุ่มและงานเดี่ยวนะครับน้องๆจะต้องมาคุยกันมาดูกันนะครับว่าในกลุ่มของน้องๆหรือว่า ในงานที่พี่ให้ไปเนี่ยเหมาะกับใครหรือของใครที่จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้งานต่อได้ใน เพื่อนำเสนอเป็นโปสเตอร์นั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับแน่นอนว่ามันเป็นวิชาการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมันต้องมีการปฏิบัติมีการเวิร์กช็อปนะครับก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนว่าคอมพิวเตอร์ที่พี่ใช้นะครับหรือว่า เวอร์ชันนะครับที่พี่ใช้ที่จะใช้สอนน้องๆนะครับคือ Office เวอร์ชัน365 นะครับเป็น Office เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับที่ทาง Microsoft นะครับได้ปล่อยมาให้เราใช้นะครับ โดยจริงๆเนี่ยมันต้องซื้อ license เป็นปีนะครับแต่ทางมหาวิทยาลัยเราเนี่ยได้ support ส่วนนี้นะครับโดยการซื้อ license มาให้นะครับให้พวกน้องๆได้ลองได้ใช้กันนะครับยาวๆไปเลยเรียนจบแล้วก็ยังสามารถใช้ Office ตัวนี้ได้นะครับ Office ตัวนี้ชื่อ Office 365 อย่างที่พี่บอกไปนะครับข้อดีของ Office 365 ก็คือเมื่อน้องๆเนี่ยทำการ เมื่อขอโทษครับเมื่อโปรแกรมเนี่ยทำการอัปเดตนะครับ Office 365 ก็จะอัปเดตให้น้องๆอย่างอัตโนมัตินะครับมีฟีเจอร์ใหม่ๆมีฟังก์ชันใหม่ๆเข้ามานะครับ Office 365 ทำการอัปเดตให้น้องๆเลยนะครับ ถามว่าน้องๆบางคนบอกอยากใช้จังทำยังไงถึงจะใช้งานได้นะครับวิธีใช้ง่ายๆเลยนะครับเพียงน้องๆนะครับเข้าไปที่นะครับ www.office.com นะครับเพียงออกก่อนอื่นเพียงน้องๆต้องมีอีเมลของมหาวิทยาลัยนะครับ @mail.rmutt.ac.th นะครับ เดี๋ยวเราพอมีแล้วนะครับน้องๆเข้าไปที่ www.office.com นะครับ www.office.com นะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาต sign in ใหม่ก่อนนะครับ www.office.com นะครับน้องๆก็ทำการล็อกอินโดยอีเมล @mail.rmutt.ac.th นะครับ โอเคนะครับเข้ามาถึงนะครับน้องๆก็จะเจอหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเวลาน้องๆจะ install โปรแกรมนะครับน้องๆก็จะเห็นไหมมันจะเป็น Office 365 นะครับตัวนี้น้องๆสามารถทำงานออนไลน์ได้นะครับ Word Excel PowerPoint ตัวนี้นะครับหรือถ้าน้องๆต้องการติดตั้ง Office ลงบนเครื่องนะครับเพียงน้องๆมากดที่คำว่า install Office นะครับแล้วเลือกคำว่า Office 365 App นะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถติดตั้งเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้นะครับโดยมันขึ้นอยู่กับเวอร์ชันที่น้องๆใช้นะครับหรือว่าหน้ากากที่น้องๆใช้นะครับหมายถึงว่าถ้า ตัว ข้อความพวกนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเวอร์ชัน Office ที่น้องๆโหลดมาก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ถ้าเป็นภาษาไทยเวอร์ชัน Office ที่โหลดมาก็จะเป็นภาษาไทยนะครับอันนี้น้องๆสามารถไปปรับแค่ตั้งค่าที่หลังได้อีกทีหนึ่งนะครับโอเคเมื่อกด install กด แอปมาเรียบร้อยแล้วดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็เลือกเซฟไว้สักหนึ่งที่นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับน้องๆทำการคลิกขึ้นมานะครับทำการกด install มันนะครับ โอเคนะทำการ install มันนะครับ ขออนุญาต cancel นะครับ เนื่องจากเครื่องพี่มีอยู่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาต cancel สักครู่นะครับ โอเคนะครับ เนื่องจากพี่มีโปรแกรมเรียบร้อย หลังจากที่น้องๆติดตั้ง Office เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องๆสามารถมาเช็คว่า Office ของเราเนี่ยนะครับ เป็น Office 365 แล้วหรือยังนะครับ โดยน้องๆไปที่ไฟล์ครับ เลือกคำว่า Account นะครับ ตัวนี้นะครับสังเกตทางด้านขวามือนะครับ จะมีเขียนว่า Microsoft 365 App นะครับ Microsoft 365 App นะครับ ตัวนี้แสดงว่าเราใช้ Office 365 เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการใช้งานนะครับก็จะใช้งานผ่านอีเมล @mail.rmutt.ac.th หรือ @rmutt.ac.th ก็ได้นั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้น้องๆก็สามารถใช้งาน Office 365 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดได้แล้วนะครับ หากน้องคนไหนนะครับมีปัญหาในการติดตั้งนะครับ น้องๆสามารถ walk in เข้าไปสอบถามได้ที่อาคาร iWork นะครับ ตรงข้ามอาคารฝึกอบรมหรือด้านหลังหอประชุมนั่นเองนะครับ เพื่อให้พี่ๆเจ้าหน้าที่เขานะครับช่วยแก้ปัญหาให้น้องๆได้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวน้องๆ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับ น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานโลโก้นะครับ การทำการออกแบบโลโก้นะครับ การออกแบบโลโก้ การสร้างสรรค์โลโก้นะครับ ทิศทางหรือแนวทางในการสร้างสรรค์โลโก้นะครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วคลิกคลิปถัดไปได้เลยนะครับ